สวัสดีทุกท่านทาง sport2you นะครับ พบกับผมป๋ายาว 3 กันยายนอีกคลิปหนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้เตะกัน โอ้โห ระเบิดระเบ้อไม่รู้จะกี่คู่ จะไม่พูดถึงได้ยังไง หยิบยกมา 2 เกมละกันนะครับ เริ่มที่แมนซิตี้ที่กำลังร้อนแรงเหลือเกิน แมนซิตี้ล่าสุดเออร์ลิงฮาลันด์ทำแฮตทริกแล้วในเกมที่ถล่มฟอเรสต์ไป 6-0 ครึ่งโหล ก่อนหน้านั้นก็ซัดคริสตัลพาเลซไป 4-2 แฮตทริกของฮาลันด์อีก ถ้ามันจะให้ฮากันไปเลยเนี่ย ฮาลันด์ต้องเอาฮาด้วยกันยิงแฮตทริกอีกเกมหนึ่งในวันนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวิลล่าเองก็ผลงานก็ยวบมา 2 นัดติดแพ้ทั้ง 2 เกมแพ้เวสต์แฮม 0-1 ล่าสุดแพ้อาร์เซนอล 2-1 ไม่เหลืออะไรแล้ว ขณะที่แมนซิตี้เนี่ยวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็คงจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม นะครับ ผู้เล่นตัวหลักๆก็สามารถที่จะลงได้ครบแหละ ไม่ว่าจะเป็น ใครล่ะ เออร์ลิง ฮาลันด์ แนวรุกเยอะแยะมากมาย เควิน เดอบรอย นะครับ วันนี้ ต้องบอกว่าคงจะเปลี่ยนหน้ากันไปยิงประตูใส่แอสตันวิลล่าล่ะ ก็คงจะ 2 ประตูเป็นอย่างต่ำเหมือนเดิม ส่วน อีกคู่หนึ่ง ขอมองไปที่เกมระหว่างทางด้านสเปอร์ครับ สเปอร์กับฟูแล่มสเปอร์ล่าสุดสะดุดเสมอมานะครับทำได้แค่เสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้คอนเต้ต้องสั่งให้ลูกทีมเร่งแล้วล่ะ สเปอร์ล่าสุดเสมอกับเวสต์แฮมมา 1-1 ก่อนหน้านั้นชนะฟอเรสต์ 2-0 ชนะวูฟ 1-0 เสมอเชลซี 2-2 แล้วก็ชนะเซาท์ 4-1 นะครับ ก็ อยู่กลุ่มบนขณะที่ฟูลแลมก็มีดีไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ล่าสุดชนะไบรตัน 2-1 แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็โดนอาร์เซนอลไป 2-1 เหมือนกัน สเปอร์วันนี้ ริชาร์ลิซอนอาจจะได้ลงตัวจริงแทนที่ของซอน แฮร์รี่เคนกับกูลูเซฟสกี้ยังต้องอยู่เหมือนเดิม เซสซียง ฮอยแบก อาจจะได้ลงตรงกลางมีการสลับบ้างเล็กน้อย แผงหลังก็เป็นเอริกไดเออร์ เบนเดวิส แล้วก็ทางด้านเดวิสันซานเชส อย่างไรก็ดีด้วยความมุ่งมั่น ความฮึกเหิมของคอนเต้ผมว่าเหนือกว่าฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมก็มีตัวที่น่ากลัวที่สุดอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชนั่นแหละ ประกบให้ดี สเปอร์ก็จะสามารถเจาะได้ วันนี้ก็เลยขอมองไปที่สเปอร์และแมนซิตี้น่าจะเก็บชัยได้ครับผมและน่าจะยิงขาดด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเคยนะฮะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันในกลุ่มนะครับลุ้นฟุตบอลไปด้วยกันนะครับ Line @sport2you เจอกันในกลุ่มครับ